กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องหลังจากที่มีประเด็นดราม่าเนาะพี่น้องเนาะจากที่ทางวงหมอลำแพรวพราวแสงทองอ่าถืกในส่วนของทางเจ้าของตลาดยกเลิกงานไปนั่นแหละพี่น้อง แล้วทำเอาทาง เอฟ ซี แพรวพราวไม่พอใจสิ่งนี้ แล้ววิจารณ์ยับทันทีถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์แต่ละคนแต่ละท่านเพิ่นว่าจังใดเดียวเจดวงเว้าสู่ฟังพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคนจ้างไม่ถูกต้องนะคะ จ้างเขาแล้วมายกเลิก ถ้าเป็นที่บ้านเขาปรับนะแบบนี้ เพราะผิดเองทำไมไม่ตัดสินใจตั้งแต่ทีแรก สิมาเฮ็ดแบบนี้มันบ่ถูกต้องอ่าเลือกที่รักมักที่ซังทำแบบนี้มันถือว่าไม่ให้เกียรติในส่วนของทางวงมาก แล้วใครเขาจะเชื่อถือว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าบ่เป็นหยังอ่าในส่วนของถึงเขาสิยกเลิกในส่วนตรงนี้ แต่วงแพรวพราวก็ยังมีงานสำรอง ตอนนี้เขาก็มีในส่วนของวงลิเก มันบ่เป็นหยังดอกภาษางานยกเลิกงานเดียวว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าในส่วนของที่ทางเขายกเลิกนี่ก็คือแบบว่าเหมือนตั้งใจที่จะหักหน้าวงแพรวพราวเลยว่าซั่นว่า หรืออาจไม่ได้ตั้งใจเอาไปตั้งแต่แรก เพราะว่าต้องการจะแกล้งเขาหรือไม่ เอาเขาไปแล้วมายกเลิกที่หลัง มันไม่มืออาชีพว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าคอมเมนต์บางท่านก็บอกว่า คนจ้างมีสิทธิ์ยกเลิก อันนี้เข้าใจนะ คือมันคือธุรกิจ แล้วอีคนที่ไปโหวตมันไปเบิงบอแค่นั้นละว่าซั่นว่า อยากรู้ว่ามีคนไปดูและไม่ได้ไปดู แต่ไม่ชอบเลย ร่วมแจมคนบางกลุ่มก็อินกับชีวิตคนอื่น แล้วก็มาว่าเขาเกินไปทำให้เขามายกเลิกงาน มันไม่แฟร์กับในส่วนของทางวงมากว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเขาสิจ้างไผหรือว่าสิยกเลิกไผมันก็เป็นเรื่องของทางเจ้าของงานนั่นละว่าซั่นว่า แต่ในส่วนของทางคอมเมนต์อ่า เอฟ ซี ทางคุณแพรวพราวก็ไม่ถูกใจเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าจะไม่ให้การสนับสนุนตลาดดังกล่าวแน่นอนว่าซั่นว่า บอกว่าเฮ็ดแบบนี้บ่ไว้หน้าทางวงหมอลำชื่อดังแล้วก็บ่ไว้หน้าทางราชินีหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทางความคิดเห็นแล้วก็การวิจารณ์ดังกล่าว ก็ทำเอาทางอ่าชาวเน็ตอีกฝั่งหนึ่งก็บ่พอใจคือกันเพิ่นก็บอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาจะเอาใครไปแทนก็ได้ มันเป็นเงินเขานั่นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า